แล้วเราก็มาขึ้นเรื่องใหม่กันแล้วนะครับ คือเรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์นะครับอ่าเรขาคณิตวิเคราะห์คือเรื่องที่ปูพื้นฐานไปสู่ภาคตัดกรวยนะครับ ภาคตัดกรวยจริงๆมันเป็นรูปร่างที่เกิดจากการตัดกรวยหนึ่งรูปใช่ไหมครับ แต่การจะหาค่าต่างๆของมันเนี่ยจริงๆสูตรต่างๆของมันเนี่ยก็มาจากความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรขาคณิตทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมาเรียนพื้นฐานกันก่อนเป็นการทบทวนนะครับ สูตรต่างๆเนี่ยอ่ะมันมีสูตรตายตัวแต่จริงๆเราสามารถดูได้จากคู่อันดับนะครับอ่าเรื่องนี้จะมาเกี่ยวกับคู่อันดับนะครับ ต้องมีแกน x แกน y ยังจำกันได้อยู่ไหมอ่ะเรื่องแรกเลยนะครับก็คือ หนึ่ง เรื่องที่ง่ายที่สุดครับก็คือระยะทางระหว่างจุดสองจุดครับผม ระยะทางระหว่างจุดสองจุดอ่าเขาใช้คำว่าระยะทางนะครับ แต่เวลาครูพูดครูอาจจะเผลอใช้คำว่าระยะห่างนะครับอ่าเพราะว่าครูชอบคำว่าระยะห่างคำว่าระยะห่างเนี่ยมันเป็นการบอกได้ชัดเจนว่ามันหน้าตาแบบห่างกันประมาณไหนลูกระยะทางนี่บางทีเราอาจอาจจะบางคนอาจจะคิดว่าเดินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปทางนู้นทางนี้แต่คำว่าห่างเนี่ยจริงๆคือมันเหมือนระยะกระจัดถูกไหมครับซึ่งระยะทางระหว่างจุดสองจุดของเรื่องนี้ก็เป็นระยะกระจัดเหมือนกันนะครับบางทีครูอาจจะพูดพูดหลายคำรวมกันแต่ให้เรารู้นะครับว่าชื่อเรื่องจริงๆของมันคือระยะทางระหว่างจุดสองจุดนะครับอ่ะระยะทางระหว่างจุดสองจุดมันเป็นยังไงแน่นอนถ้าเรามีเส้นจำนวนเนี่ยอ่ะถ้าเรามีแค่ถ้ามันเป็นแค่เส้นจำนวนเนี่ยเนี่ยแล้วห่างระหว่างจุด เอ็กซ์ หนึ่ง กับจุด เอ็กซ์ สอง เนี่ยเรารู้ว่ามันห่างกันเป็นเท่าไหร่เลยครับอ่าตรงเนี้ยจำได้ไหมมันจะห่างกัน x หนึ่ง ลบ x สอง ใน absolute นะครับอ่าก็คือไม่รู้หรอมันมันจะเป็นเลขอะไรแต่เราเอาสองตัวเลขเนี้ยลบกันได้เลยถูกไหมครับแล้วก็ใส่ absolute เข้าไปหรือค่าสมบูรณ์จำได้ไหมคืออะไรก็คือมันจะเป็นบวกเสมอนั่นเองอันนี้คือระยะห่างระหว่างจุดสองจุดบนเส้นจำนวนถูกไหมครับอันนี้มันคือเรื่องปกติจริงๆเราดูตัวเลขบนเส้นเนี่ยเรารู้ได้เลยอย่างเช่นอ่าถ้าครูมีเลขง่ายๆอย่างเช่นศูนย์ถึงห้าอ่ะถ้าศูนย์เนี่ยเด็กๆอาจจะแบบโหศูนย์มันดูง่ายอ่ะลบสามแล้วกันลบสามถึงห้าเนี่ยจริงๆเรารู้ว่ามันมี อยู่ระหว่างมันเนี่ยกี่จำนวนครับ ลบสามถึงห้าก็มีแปดถูกไหมครับ วิธีทำก็คืออะไรครับ absolute ลบสามแล้วก็ลบอีกห้าเห็นไหมมันเท่ากับ absolute ของลบแปดซึ่งก็คือแปดถูกไหมครับเนี่ยแต่เราสามารถมองเห็นได้เลยว่ามันห่างกันอยู่แปดอ่า อันนี้คือลักษณะของเส้นจำนวนครับ แต่คราวนี้ มันไม่แค่นั้นแล้วมันง่ายเกินไปสำหรับพวกเราพวกเราระดับม สี่ แล้วอ่าจะบอกเป็นห้องห้องปกตินะครูไม่เป็นไรครับไม่เกี่ยวนะครับยังไงเราก็ต้องทำให้ได้อ่ามันจะอยู่บนแกนเนี่ยครับ อ่าเขาเรียกว่าแกนอะไร <laughs> แกน x y ก็ได้อ่าเอาชื่อง่ายๆแกน x แกน y นะครับ เพื่อความ เพื่อให้เรียกง่ายๆอ่ะแกน x y คราวนี้ระยะห่างระหว่างจุดสองจุดอ่ะสมมุติครูจุดลงไปตรงนี้ นี่ เด็กๆพอจะ จำได้ไหมว่าเขาจะเรียกจุดที่จุดนี้ว่ายังไง อ่า เขาจะเรียกจุดนี้ว่ายังไง จุด สี่ สามนะครับอ่าดูยังไงสี่มาจากตรงไหนโอ้ยอย่าให้ต้องทบทวนขนาดนั้นนะครับสี่ก็มาจากแกน x ที่เป็นแกนแนวนอนนะครับสามก็มาจากแกน y ที่เป็นแกนแนวตั้งนะลูก <laughs> ต้องทบทวนกันขนาดนี้เลยอ่ะเพื่อความชัวร์นะครับเผื่อบางคนแบบลืมจริงๆครูลืมแบบไม่ไหวแล้วอ่ะโอเคนะครูทบทวนให้แล้วให้จุดนี้เป็นจุด เอ็กซ์ หนึ่งแล้วกันอ่ะ เอาจุดจุด A ก็ได้อ่ะ เอ็กซ์ หนึ่ง เดี๋ยวมันซ้ำกับตัวแปรอ่ะจุด A แล้วครูให้จุด B เป็นจุดนี้ครับนี่จุด B อ่าพอจะตอบได้ไหมว่าจุดไหนคราวนี้เออจุด สี่อ่า x เป็นสี่เหมือนกันอ่าแต่ y เป็นอะไรครับ y เป็นแปดครับผม อ่า y เป็นแปดนะครับจุดสี่แปด คราวเนี้ยครูถามว่า จุด A ห่างจากจงหาระยะทางแล้วกันโอ้ย จงหา ระยะทางระหว่าง จุด A และ อุ้ย และ B ครับ <laughs> เดี๋ยวแบบ ไม่เคยเจอเอาโจทย์เป๊ะๆหน่อยเดี๋ยวเด็กๆจะสับสนเวลาไปเจอของจริงอ่ะ A และ B ห่างกันเท่าไหร่มีระยะทางเท่าไหร่ อ่า เด็กๆจะสังเกตได้ว่าอันเนี้ยก็ตอบได้เหมือนกันถูกไหมครับเพราะว่า ค่าอะไรมันเท่ากันเลย ค่า x มันเท่ากันอ่ะอ่าสังเกตว่าค่า x มันเท่ากันมันอยู่แนวตั้งเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นห่าง ห่างกันเนี่ย มันต้องดูที่ค่า y ถูกไหมครับ เนี่ยมันห่างกันเป็นแนวตั้งพอดีเลย มันห่างกันที่ค่า y นะครับ ค่า y จากจุด A เป็น สาม จุด B เป็น แปด จริงๆข้อนี้เรานับได้เลยถูกไหมครับ ว่าเป็นอะไรครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็คือห่าง สี่ หน่วย อ่า อันนี้เราตอบได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าค่า x หรือค่า y มันเท่ากันเนี่ย เอาอย่างเช่นเพิ่มจุด C เข้าไปหน่อย จุด C เนี่ย อ่า อยู่ฝั่งซ้ายบ้าง อ่า จุด C นี่จุด C เป็นจุดอะไรครับ คราวนี้ไม่บอกแล้ว x เป็นอะไร อย่าลืมตัวหน้าต้องเป็น x ก่อนนะครับ x เป็นลบ เจ็ด y เป็น สาม ครับ อ่า เขาถามว่า จงหาระยะทาง จงหาระยะทางระหว่างจุด A และ C บ้างคราวนี้ เนี่ยเด็กๆก็ไม่ต้องกลัวนะครับ y มันเท่ากันเนี่ย เรารู้ได้ทันทีว่าระยะห่างเนี่ย มันก็ต้องเป็นค่า x ถูกไหมครับ อ่า ระยะห่างต้องเป็นค่า x อืม ก็คืออะไรครับ จากลบเจ็ดถึงสี่ไง ลบเจ็ดไปอีกสี่ จริงๆเรานับได้เลยนะครับ เนี่ย มันเริ่มที่ลบเจ็ดใช่ไหม เราก็นับมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และ สิบเอ็ด เห็นไหม มันคือ สิบเอ็ด พอดี ก็ห่าง สิบเอ็ด หน่วยพอดี อ่า จะสังเกตว่าถ้ามันอยู่ระนาบเดียวกับแกนเนี่ย อ่า หรือมันอยู่ค่า x หรือค่า y มันเท่ากันเนี่ย เราสามารถหาระยะห่างได้จากค่าอีกค่าหนึ่งที่มันไม่เท่ากันได้เลย ถูกไหมครับ แต่คราวนี้ข้อนี้จริงๆ เรื่องนี้จริงๆเนี่ย จะเป็นคำถามนี้ครับ ก็คือจงหาระยะทางระหว่าง B และ C ครับ เนี่ย B และ C มันเป็นยังไงครับ อ่า ถ้าขีดเส้นเนี่ย จำไว้นะครับ ระยะห่างเนี่ย ก็คือต้องเป็นระยะกระจัดนะครับ ระยะทางของมันในข้อนี้ต้องเป็นระยะกระจัดด้วยนะครับ อ่า ใช้ฟิสิกส์มาช่วยนะครับ จะได้ชัวร์เนี่ย มันต้องขีดตรงไปอย่างนี้เลย อืม ตรงไปอย่างนี้ปุ๊บ เด็กๆพอจะสังเกตเห็นอะไรไหมครับ อ่า ถ้าคนที่เป๊ะเนื้อหามสามหน่อยจะพอมองเห็นและตอบครูได้เลยว่ามันกลายเป็นรูปอะไรครับ คล้ายๆรูปสามเหลี่ยมมุมฉากครับผม ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ใช้สามเหลี่ยมมุมฉากมาช่วยได้เลยนะครับ นี่มันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากอย่างนี้เลย อืม เห็นไหม มันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเลยนะครับ ข้อนี้ ครูทำให้เห็นชัดๆเลยว่าข้อนี้สามารถใช้สามเหลี่ยมมุมฉากมาช่วยในการหา คำตอบได้เลย อ่ะแต่ก็ไม่ต้องกลัว เรามีสูตรที่สำคัญนะครับ ก็คือทฤษฎีบทที่หนึ่ง อ่าข้อนี้นะครับ มีทบหนึ่ง ทฤษฎีบทที่หนึ่งนะครับ ให้ เอ่อ พี หนึ่ง เนี่ยคือจุด เอ็กซ์ หนึ่ง วาย หนึ่ง อืมและ พี สอง เนี่ยคือจุด เอ็กซ์ สอง วาย สอง เป็นจุดในระนาบ ในระนาบนะครับ ไอแกนเนี่ยมันคือเขาเรียกว่าระนาบนะครับ แกน x แกน y เนี่ย พี หนึ่ง พี สอง นะครับ อันเนี้ยย่อแทนด้วยระยะทางระหว่างจุด พี หนึ่ง กับ พี สอง นะครับ เขาจะเขียนว่า พี หนึ่ง พี สอง ติดกันอย่างนี้เลย เท่ากับ รูทของ เอ็กซ์ หนึ่ง ลบ เอ็กซ์ สอง ทั้งหมดกำลังสองบวกกับวงเล็บ วาย หนึ่ง ลบ วาย สอง ทั้งหมดกำลังสองในรูทครับ อ่าเป็นไงครับทฤษฎีบท โอ้โหครูอะไรของมันเนี่ย ตัวเยอะแยะ เด็กๆไม่ต้องกลัวนะครับ พี หนึ่ง คือ เอ็กซ์ หนึ่ง วาย หนึ่ง พี สอง คือ เอ็กซ์ สอง วาย สอง เนี่ย คือเขาจะบอกว่า สอง จุดเนี้ยมันไม่ใช่จุดเดียวกันไง อ่า สังเกตว่า เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ สอง มันเป็น x เหมือนกันเพราะว่ามันต้องเป็นค่าของแกน x ถูกไหม แต่มันไม่ใช่จุดเดียวกัน ก็คือ x มันไม่เท่ากัน หรืออาจจะเท่าก็ได้เราไม่รู้ อ่ะ วาย หนึ่ง วาย สอง ก็เป็นค่า y เหมือนกัน อาจจะเท่ากันไหม เท่ากันก็ได้แต่เราไม่รู้ แต่ พี หนึ่ง กับ พี สอง เนี่ย เหตุผลที่เขาใส่หนึ่งกับสองก็คือเขาอยากโฟกัสว่าจุดสองจุดเนี้ยมันไม่ใช่จุดเดียวกันนะครับ เพราะว่าถ้ามันจุดเดียวกันมันก็ไม่ห่างถูกไหม เออ แล้วจะหาทำไมจุดเดียวกันน่ะ เขาก็เลยบังคับเลยว่าให้มาเลยว่าสองจุดเนี้ยไม่ใช่จุดเดียวกันนะ เป็นจุดอะไรไม่รู้ เราจะมีสูตรนี้เลย อ่า เอ็กซ์ หนึ่ง ลบ เอ็กซ์ สอง ทั้งหมดกำลังสองบวก วาย หนึ่ง ลบ วาย สอง ทั้งหมดกำลังสองในรูทใหญ่นี้ เอ้าครูแล้วอะไรจะเป็น พี หนึ่ง อะไรจะเป็น พี สอง เด็กๆไม่ต้องกลัวเลยนะครับ พี หนึ่ง กับ พี สอง เนี่ยเราให้อะไรก็ได้ เป็น พี หนึ่ง สมมุติเนี่ย B กับ C เนี่ยเธอจะให้ B เป็น พี หนึ่ง C เป็น พี สอง ก็ได้ หรือจะให้ C เป็น พี หนึ่ง B เป็น พี สอง ก็ได้ มันไม่มีปัญหาเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะเนี่ยมันลบกันก็จริง แต่มันยกกำลังสองครับ ลบกันแล้วยกกำลังสองยังไงคำตอบก็เป็นอะไรเสมอ บวกเสมอครับ แค่นั้นยังไม่พอบวกกันเสร็จถอดรูทอีกเห็นไหม การจะถอดรูทได้ในรูทต้องไม่ติดลบถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเด็กไม่ต้องห่วงเลยว่าจะเอาอะไรเป็นจุดที่หนึ่งจุดที่สองเนี่ย แต่เราต้องจำนิดนึงนะครับถ้าเราให้จุดที่หนึ่งเนี่ย สมมุติให้ B เป็นจุดที่หนึ่งเนี่ย ไอ้ x หนึ่งกับ y หนึ่งต้องเป็นของ B นะครับเธอจะมาสลับ x กับ y กันไม่ได้นะครับเออถ้าให้จุด B เป็น พี หนึ่ง จุด C ก็ต้องเป็น พี สอง อ่าถ้าให้จุด C เป็น พี หนึ่ง จุด B ก็ต้องเป็น พี สอง เท่านั้นนะครับมันสลับกันไม่ได้นะครับห้ามแบบ อ่ะสมมุติง่ายๆครูให้อ่ะจากข้อนี้เลยนะครับ ให้ B เนี่ยเป็น พี หนึ่ง อ่าและ C เนี่ยเป็น พี สอง พี สอง เนี่ยเราจะได้ว่า x หนึ่ง เนี่ย ของ พี หนึ่ง เนี่ยมันต้องเป็นสี่กับแปดนะครับแล้วของ C เนี่ยเป็น พี สอง ต้องเป็นลบเจ็ดกับสามเนี่ย เวลาเราแทนสูตรนะครับ แทนค่าในสูตร อ่าแทนค่าในสูตรเนี่ย อ่ะ พี หนึ่ง พี สอง เนี่ยจะต้องเท่ากับ root ของเนี่ยคราวนี้ x หนึ่ง นะครับ x หนึ่ง เนี่ยต้องเป็นสี่ถูกไหม ลบกับ x สอง เนี่ยก็ต้องเป็น x ของจุด C ก็คือลบเจ็ด นี่ตรงนี้ต้องระวังเครื่องหมายดีๆนะครับลบกับลบเจ็ดนะครับบวกกับ y หนึ่ง เป็นเท่าไหร่ y หนึ่ง เป็นแปดเห็นไหมแล้วก็ลบกับสาม ตรงนี้เด็กๆต้องยกกำลังสองเนี่ยระวังนะครับเธอจะเอาสี่ลบลบเจ็ดแล้วก็บวกกับแปดไอ้สามลบแปดแทนเนี่ย มันไม่ได้นะครับถามว่าคำไหนครูบอกว่ากำลังสองมันสลับกันได้ มันสลับกันได้อยู่เอาถามว่ามันสลับได้ไหมมันสลับได้แหละเพราะมันยกกำลังสองมันก็เป็นบวกอยู่ดีแต่มันไม่ควรทำนะครับเดี๋ยวมันจะสับสนไปกับตลอดแล้วมันจะไปเจออีกหลายสูตรมันจะมั่วไปได้นะครับดังนั้น x หนึ่ง เนี่ยกับ y หนึ่ง ต้องเป็นของตัวที่เรากำหนดเป็น พี หนึ่ง นะครับ x สอง y สอง ต้องกำหนดเป็น พี สอง เนี่ยอย่าอย่าสลับไอ้ x กับ y ของมันนะครับต้องระวังดีๆอ่ะอันนี้ก็ทำต่อเลยเท่ากับ root ของ อะไรครับสี่ลบลบเจ็ดก็ต้องเป็น ลบสิบเอ็ดไม่ใช่ลบสิบเอ็ดบวกสิบเอ็ดทั้งหมดกำลังสองบวกกับอะไรครับแปดลบสามก็คือห้ากำลังสองอ่าในรูท ตรงนี้ ก็จะเท่ากับรูทของ สิบเอ็ด สิบเอ็ดหรือสิบเอ็ดกำลังสองได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บวกกับ ห้ากำลังสองก็คือยี่สิบห้า อ่าบวกกับห้ากำลังสองก็คือยี่สิบห้าก็จะรวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ รูทของ หนึ่งร้อย สี่สิบหกอ่ะ หนึ่ง สี่ หก เนี่ยเด็กๆก็ไม่ต้องกลัวนะครับมันถอดรูทไม่ได้ทำไงครูก็ไม่เป็นไรถอดรูทไม่ได้ก็ปล่อยมันไว้นี่แหละก็ตอบได้เลยนะครับอ่าก็ตอบได้เลยมันถอดรูทไม่ได้นี่ก็มันไม่มีตัวไหนเป๊ะๆเนี่ยแต่เด็กๆต้องระวังนะครับบางทีมันอาจดึงตัวเลขอะไรออกมาได้อย่างเช่นรูทร้อยสี่หกเนี่ยเราเอา เอาร้อยสี่หกหารสองได้ถูกไหมมันเป็นเลขคู่มันจะเหลือเจ็ดสิบสามปุ๊บเราเจอแล้วว่าเจ็ดสิบสามมันไปต่อได้ไหม มันก็ไปไม่ได้ถูกไหมครับมันก็เลยดึงไม่ได้ไงเนี่ยเห็นไหมมันดึงไม่ได้เราก็ตอบรูทร้อยสี่หกไปเลยนะครับไม่ต้องกลัว อ่า นี่นะครับคือสูตรของมันตัวอย่างการใช้สูตรง่ายๆของมันเลยนะครับเรื่องนี้ไม่มีอะไรมาก หรือถ้าใครมองเป็นพีทาโกรัสก็ได้ อ่ะอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับถ้าเขาไม่ให้กราฟมาแบบนี้ อ่ะ อี เอ็กซ์ สอง ถ้าเขาไม่ให้กราฟมาแบบนี้เลยนะครับเขาให้ จงหาระยะห่างจงหาระยะ ทาง ระหว่างจุด อืมเอาจุดยากๆหน่อย เอ่อ ลบหนึ่งลบสองอ่าและ สามกับลบสี่ครับ อ่าเอาแบบนี้เลยเนี่ย ถ้าเขาให้แบบนี้ยิ่งง่ายเลยนะครับซึ่งของห้องพวกเราครูก็จะให้ประมาณนี้แหละให้เราทบทวนจำสูตรได้นะครับและอย่างหนึ่งตอนสอบสอบของปีที่แล้วนะครูจะให้สูตรไปด้วยแต่เป็นการให้สูตรไปแบบไม่บอกว่ามันใช้กับอะไรครับให้เฉพาะตัวสูตรก็ประมาณนี้ให้เฉพาะประมาณนี้เออแบบนี้เราไม่บอกนะให้ครบทุกสูตรเลยทุกเรื่องแต่ไม่บอกว่ามันใช้กับอะไรให้เราจำเอาอ่าอย่างน้อยครูก็มีตัวช่วยว่าอ่ามันอาจจะจำเยอะไปว่าเนื้อหาแบบสูตรมันยาวอย่างเงี้ยมันจะจำเยอะไปครูก็ให้สูตรไปแต่เด็กๆต้องไปจำเองว่าสูตรนี้ใช้กับอะไรให้ได้นะครับอันนี้สำคัญ เนี่ยถ้าเจอแบบนี้นะครับเราก็แค่เลยให้อะไรครับ พี หนึ่ง คืออ่ะเราให้ พี หนึ่ง เป็นอะไรดีอ่ะลบหนึ่งลบสองก็ได้อ่ะและ พี สอง เป็นอีกตัวหนึ่งก็คือสามกับลบสี่แค่นั้นเลยเห็นไหมระยะทางระหว่าง พี หนึ่ง พี สอง ก็เข้าสูตรแล้วเลย ถูกไหมครับก็คือรูทของ เอ่อ เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือลบหนึ่งลบ เอ็กซ์ สอง ก็คือลบสามทั้งหมดกำลังสองบวกกับ วาย หนึ่ง ก็คือลบสองลบกับ วาย สอง คือลบสี่เห็นไหมมันจะลบลบเยอะๆแบบนี้แหละครับที่เด็กๆจะผิดก็คือเครื่องหมายลบมันจะเยอะแบบนี้ อ่า มันจะเท่ากับรูทของอะไรครับ ลบสี่ทั้งหมดกำลังสองบวกกับวงเล็บ ลบสองลบลบสี่เนี่ยมันจะกลายเป็นลบสองบวกสี่ถูกไหมมันจะเป็นสองทั้งหมดกำลังสอง อืม เนี่ยมันก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับรูท สิบหกบวก สี่ อ่า รูทสิบหกบวกสี่นะครับ อันนี้สำคัญก็จะเป็นอะไรครับ รูทยี่สิบ ซึ่งรูทยี่สิบเนี่ยจริงๆมันดึงได้ถูกไหมครับ มันดึงได้เป็นอะไรครับ รูทยี่สิบ มันคือ สอง รูทห้า ถูกไหม เพราะว่าสี่คูณห้า ยี่สิบ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวลืมอ่ะวิธีดึงรูทนะครับ มันเป็นยังไงครับ ยี่สิบ มันเกิดจาก สองคูณสองคูณห้า ถูกไหม สองคูณสองคูณห้าเนี่ย เราก็ดึงสอง สองตัวออกมาได้หนึ่งตัวข้างหน้านะครับ มันก็จะตอบตัวนี้ <laughs> เออ แต่ถามว่าตอบรูทยี่สิบถูกไหม ถูก ถ้ามันเป็นข้อเขียนน่ะ ครูช่วยแน่นอน ถูกแน่นอน แต่ถ้ามันเป็นข้อกา มันมี choice เด็กๆก็ต้องดู choice ด้วยนะครับ คือ choice มันจะมี choice เดียว ครูอาจจะใจดีออกรูทยี่สิบหรือสองรูทห้า ซึ่งเด็กๆก็ต้องตอบให้ถูกนะครับ ว่ามันเท่ากันน่ะ มันคือตัวเดียวกัน เด็กๆต้องรู้นะครับว่ามันตอบแทนกันได้นะครับ